สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ร้องเสียงดังออกออก จับพลิกดูที่ท้อง เห็นเลขสามตัวชัดมาก คางคกร้องเสียงดังออกออก ก่อนจับพลิกดูที่ท้อง เห็นเลขสามตัวชัดมาก นึกว่าใครมาเขียนไว้ เรียกได้ว่าออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า เลขหน้าสามตัว สี่สองเก้า และ เก้าสามหนึ่ง เลขท้ายสามตัว หนึ่งเก้าหก และ หกสามห้า เลขท้ายสองตัว หกหนึ่ง และสำหรับเลขแนวทางในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ที่จะถึงนี้ เราก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคย แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นความชอบ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ โดยเลขต่อไปนี้เป็นเลขที่โผล่บริเวณท้องคางคก และมองเป็นตัวเลขที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งบางคนเห็นเป็นตัวเลข ห้าสามห้า หรือ เจ็ดสามสาม และ เจ็ดสี่สาม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ